สวัสดีครับ ผมอ้วนซุปเปอร์เจียงวันนี้ก็มีเรื่องเครียดๆมารบกวนพวกหมู่ คือก็เป็นประเด็น ตอนแรกผมก็คิดอยู่จะออกชี้แจงไหม ไอ้เงียบเลยก็จะดูผม ยิ่งเร็วไปใหญ่ ไอ้ไม่พูดมันก็ อึดอัดหัวใจ คืออย่างนี้ คือไก่เนี่ยเดี๋ยวนี้ เจ้าทองเอกเนี่ยที่ขายไปแล้วไม่ได้เกิดจากผมหรอก นะครับ และก็ ไม่ได้เกิดจากเสี่ยเอกเจ้าสำราญ เกิดจากพี่เหรียญเหรียญชัยฟาร์มเนี่ยนะครับ ผมก็มีถ้าอยู่ในไลน์กลุ่มผมอะผมก็แปะให้ดูอยู่ คือเบื้องต้นเนี่ยผมรับปากกับเบิร์ตชัดเจนว่าไก่ตัวนี้ต้องอยู่กับเบิร์ตชัดเจน นะครับ ในราคาอะไรที่เบิร์ตพูดเนี่ยชัดเจน แต่ที่เบิร์ตบอกว่าให้ผมแสนหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้รับนะ ผมบอกว่าผมไม่เอานะ พวกหมูอยู่เยอะ ขณะที่คุยเนี่ยผมก็เปิดโฟนนะ นะครับ แต่ผมอ่ะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะรับปากไว้กับเบิร์ต ใช่ไหม ก็เลย รักษาน้ำใจพวกหมูก็เลยให้เบิร์ตมาผสม ไอ้ตรงเนี้ย ผมผิด ผมผิดเลย ผมถือผมผิด ผมยอมรับผิดนะ จะว่าผมยังไงผมก็ไม่ว่านะ ในส่วนตรงนี้นะ ในส่วนตรงนี้นะ ผมยอมรับผิด เพราะว่าผมเอาพวกเป็นหลัก นะครับ ทีนี้เมื่อมันเกิดเหตุการณ์นี้แล้วผมก็ชี้แจงได้เท่านี้แหละ ส่วนที่เบิร์ตมาผสมอะไรเนี่ย สลึงหนึ่งบาทหนึ่งผมไม่ได้นะ ผมไม่ได้นะ ผมไม่ได้เอาด้วยนะ ผมไม่ได้เอาเขานะ เดี๋ยวจะคิดซ่อนเร้นอะไร ผมไม่มีการซ่อนเร้น ผมพูดแบบเปิดเผยตรงนี้เลย ก็ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ คือผิดอะผิดละ ไก่เขาขายไปแล้วเอาเขาผสม ผมผิด ผมบอกเลยผมผิด เพราะผมเอาพวก เท่านั้น ผมก็ชี้แจงเท่านี้แหละครับ ขอบพระคุณมาก สุดท้ายแล้วก็ ต้องใช้วิจารณญาณเอานะครับ ขอบพระคุณครับ